รถเชฟ Trailblazer เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
รถเชฟ Trailblazer แจ้งซ่อมอาการมีควันออกจากช่องลมนะฮะ เชฟ Trailblazer สองจุดแปด ลองติดเครื่องเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์นะครับ ปิดครับ เปิดครับ ปิดครับ เปิดครับ เวลาคอมทำงานคอมมีเสียงดังนะครับ มีเสียงดัง ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือตัวฟรีปั๊มอ่อนนะฮะ ตัวนี้ไม่มีลมนะฮะ ไม่มีลมที่จะมาตีกล้องเลยนะฮะเปิดตู้หลังยัง กดเปิดตู้หลังด้วย ตู้หน้าตอนนี้ความเย็นได้อยู่ สิบสาม องศานะฮะ สิบสาม องศา ตู้หลังตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ ลมออกแล้วยังทางหลัง ลงมา ยี่สิบเก้า นะครับ ลองเร่งเครื่องครับ แล้วพี่ลองดูนะครับ ตอนนี้มันมีปัญหาเนื่องจากความร้อนมันสูง คือปกติแล้วเนี่ยความร้อนแอร์จะต้องแบบเกิน สองร้อยห้าสิบ ซึ่งตอนนี้ตอนเช้า ตอนเช้าอุณหภูมิแค่ ยี่สิบเก้า องศา แต่ในรถเย็นได้อยู่ สิบสอง ตู้หลังลงมาที่ ยี่สิบห้า แต่ตรงนี้มันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แล้ว ถ้าปิดฝากระโปรงลง เอารถไปจอดกลางแดด มีปัญหาแน่นอน อ่า มีปัญหาแน่นอน แรงดันมันจะสูง เหมือนคนเป็นแรงดันสูงปุ๊บ บางครั้งพี่ก็บอกว่าเออมันมีควันมีอย่างออกมา เนี่ย คือตัวเนี้ย เนี่ยพี่ดูเนี่ย ไอไอไอพัดลมตรงเนี้ยนะครับ พัดลมที่มันหมุนเนี่ยเนาะสมมติพี่เห็นนะนะ นะ เนาะพี่เห็นเนาะ พัดลมที่มันหมุนเนี่ยนะ เนี่ยเป็นท้องว่าฟรีปั๊มของเครื่องยนต์มันเบา ซึ่งการการจะจะทำแอร์เนี่ย มันก็ต้องทำฟรีปั๊มตัวนี้ให้มันแห้งด้วย คือคือมันต้องรื้อนักแล้วกว่าจะถึงพัดลมความร้อนเครื่องยนต์ฉันปกติฉันไปเกี่ยว เพราะว่าความร้อนเครื่องยนต์ของมันนี่มันปกติแน่นอนเพราะมันดูดใกล้ๆเนาะไอ้หม้อน้ำก็ระบายได้ความร้อนเครื่องยนต์พี่ก็เลยดูเหมือนปกติละแต่ไอ้เรื่องความร้อนแอร์เนี่ยถ้าความดันมันสูงขึ้นมาปุ๊บมันก็มีผลข้างเคียงของมันละ เนี่ย ซึ่งวันนี้อ่ะวันนี้ผมดูละ คอมโอเคอยู่อ่ะคอมใช้ได้อยู่นะคอมถือว่า
คอมเกษีย
ด้านด้านเออคอมด้านดูดด้านอัดนี่ยังดีอยู่เนาะแต่มีปัญหาแล้วเรื่อง
คอมเกษีย
ความร้อนมันสูงเดี๋ยวเราอย่าเติมน้ำยาดูถ้าเติมน้ำยาแล้วความเย็นลงจะดูดูดูประสิทธิภาพคอมแอร์ละ ว่าคอมแอร์ลูกนี้ถ้าใส่น้ำยาเข้าไปในระบบคุณจะบริหารได้หรอ ถ้าเกิด หรือซ่อมเปลี่ยนเสร็จแล้วมาบอกทีหลังว่าเอ้ยคอมกำลังบดีวันนี้ต้อง test กันก่อนแต่แน่ๆเร่งเครื่องเนี่ยความร้อนสูงแล้วพอปล่อยเดินเบาเนี่ย มันอยู่ประมาณนี้สิบเอ็ดโมงพอเร่งเครื่องมันขึ้นมานี้ละ ถ้าอุณหภูมิเป็นสามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สี่สิบไอ้นี่ยันนี้แล้วถ้ายันนี้รับเรียบร้อยเลย อ่าเรียบร้อยเลยเพราะรุ่นนี้มันมีพัดลมไฟฟ้า มันต้องใช้พัดลมตัวหั่นตัวเดียว อ่าอันนี้อันตรายละถ้าเรา
อย่างนี้ต้องเปลี่ยนคอม
เอ้ยคอมยังไม่ต้องเปลี่ยนด้วยเดี๋ยวขอเติมน้ำยา test ก่อนอ่ะเพราะเราจะต้องเติมน้ำยา test ก่อนอุณหภูมิตอนเช้าเนี่ยประมาณสามสิบ นะครับเดี๋ยวเราเติมน้ำยา test ถ้าเติมน้ำยา test อุณหภูมิมันลงจะดูว่าคอมลูกนี้ทำความเย็นได้เท่าไหร่ คือถ้ามันเย็นอย่างเงี้ยก็เย็นเฉพาะตอนเช้าหรือฝนตก ตอนกลางคืนแต่กลางวันร้อนๆมันจะสู้แดดบ่ไหวอย่างที่พี่บอกผมอะเห็นเนาะอ่ามันไปเย็นหรอกมันเย็นก็เมื่อเช้ามันเก่งก็เมื่อเช้า ถ้าไปจอดตากแดดร้อนๆมีคนนั่งในรถหลายๆคนเอาไปอยู่แล้ว เอาไปอยู่แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราลองเติมน้ำยาก่อนเพื่อเช็คคอม ต้อง test กันเป็นเป็นอย่างเป็นอย่างอะ เปิดแอร์ตู้หน้าตู้หลังนะครับ เดินเบาตอนนี้ตู้หลังลงมาสิบสี่องศา ตู้หน้าก็ลงมาสิบสี่องศาเหมือนกันนะครับ อุณหภูมิตอนเช้าสามสิบองศานะครับตู้หน้าลงมา สิบสามจุดเก้า กับสิบสี่ ความร้อนตอนนี้อยู่ สองร้อยยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวลองเติมน้ำยาเพิ่ม สักหนึ่งขีดนะครับ ความร้อนเริ่ม เริ่มขึ้นแล้ว ความร้อนจากสองร้อยยี่สิบห้าขึ้นมาที่ สองร้อยห้าสิบนะครับ เอาหนึ่งขีดนะ
เลือกที่
เติมน้ำยาเข้าไปหนึ่งขีดนะครับ ความเย็นตู้หน้าลงมาที่สิบเอ็ดองศา ครับตู้หน้า ลงอยู่ที่สิบสาม ลองเร่งเครื่องครับ เร่งเครื่องความร้อนจากสองร้อยห้าสิบนะฮะ ตอนนี้เริ่มขึ้นมาละ แอร์ตัดนะครับ ตอนนี้แอร์ตัดนะฮะแอร์ตัดที่ ตู้หลังสิบสามนะ สาละเติม องศานะครับ ความร้อนขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ รถเชฟ Trailblazer ใช้งานไปแล้ว หนึ่งสามหกสองศูนย์หก หรือ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยหก กิโลเมตร ความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะครับ ตรวจเช็คค่าการทำงานระบบแอร์ตอนเช้านะฮะ ตู้หน้าลงมาที่ แปด องศา พัดลม speed สองนะครับ อุณหภูมิ สามสิบสอง องศา ภายนอกนะครับ ภายนอก สามสิบสอง องศา ตู้หลังได้อยู่ สิบสาม องศา
เย็นเย็นกว่า
ครับ
รถเชฟ Trailblazer เดี๋ยวช่างจัดการเช็คกรองแอร์ค่ะ เช็คกรองแอร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพกรองแอร์ของลูกค้า มีเศษใบไม้ เศษฝุ่นอุดตัน สภาพกรองแอร์ก็บี้
ถอดพัดลมนะครับ ช่วยกันถอดพัดลมออกมา จะได้เคลียร์เรื่องฟรีปั๊มนะครับ ที่หมุนเบาๆนะ ช่างจัดการถอดตัวพัดลมฟรีปั๊มออกมาแล้วนะฮะ ตัวของ รถ Trailblazer นะครับ ช่างจัดการถอดใบพัดนะครับ เดี๋ยวจะได้ ดูฟรีปั๊มกันใกล้ๆชัดๆ หลายครั้งที่ฟรีปั๊มหมุนอ่อนแล้วเราก็พยายาม นะครับ จะเช็คซ่อมฟรีปั๊มนะฮะ นะครับ มันหมุนเบานะตัวนี้มันหมุนเบาอ่าเนี่ยหมุนเบามากเลย นะครับ ตัวนี้หมุนเบามาก ไม่หนืดแล้วนะไม่หนืดแล้ว นี่คือหน้าตาของ พัดลมฟรีปั๊มของเชฟ Trailblazer มีเจอปัญหาตัวลูกรอกตัวนี้นะลูกรอกดันสายพานตัวนี้ที่ ไม่ไม่ไม่ยืดหยุ่นนะถือว่าไม่ยืดหยุ่น ตามค่าปกตินะครับ นี่นะ ตัวตัวลูกรอกตัวนี้มันค้างนะครับ ปกติแล้วมันจะต้อง เด้งขึ้นเด้งลงได้นะอ่านะครับ ถ้ามันไม่ไม่ไม่ยืดหยุ่นนะครับ ก็จะทำให้สายพาน ทำงานได้ไม่ดีครับ ครับ เช็คลูกรอกตัวนี้นะครับ ให้ฟังใกล้ๆ ดังนะครับ ตัวข้างล่างก็ดังนะฮะ นะฮะแล้วก็จะมีตัว ดันสายพานเนาะตัวนี้ นะอันนี้จะมาพร้อมลูกรอกตัวนี้จะมาพร้อมตัวดันเลยนะ ก็ถือว่าควรเปลี่ยนนะครับเพราะว่าถอดรื้อออกมาประมาณนี้แล้วนะจะได้ไม่เสียเวลา ถอดเข้าถอดออกหลายรอบนะ เดี๋ยวตัวนี้จะได้ถอดคอมแอร์ออกมาเปลี่ยนคลัตช์แอร์นะครับ เปลี่ยนคลัตช์แอร์ ชุดฟรีปั๊มนะฮะตัวนี้ก็มีลูกรอกอีกตัวหนึ่งเนาะ นี่ ที่จะได้เปลี่ยนตัวฟรีปั๊มนะครับ ช่างลงมือถอดคอมแอร์นะครับ ถือว่างานมีความคืบหน้าครับ รถเชฟ Trailblazer ช่างก็จัดการถอดแผงแอร์ออกมานะครับ อันนี้ที่เราจะ เปลี่ยนตัว dryer นะจะได้ทำความสะอาดให้ นะครับตัวนี้โอเคครับ เดี๋ยวจะได้จัดการ ล้างทำความสะอาดนะครับ แผงแอร์ให้
แผงแอร์รถเชฟ Trailblazer นะครับ ช่างรื้อถอดออกมา เดี๋ยวจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวไส้กรอง dryer นะครับ ที่อยู่ด้านข้างนี้ แล้วก็ตัวลูกยาง O-ring เข้าออกตรงนี้อีกสองตัวนะครับ น้ำที่ไหลออกมาก็ ดำนะครับ แผงแอร์ค่อนข้างอุดตันเลยนะครับ มีปัญหาเรื่องความร้อนระบบแอร์ด้วยนะครับ ฉีดล้างให้ทั้งสองด้านนะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพหม้อน้ำนะครับ ของรถเชฟ Trailblazer หลังจากที่รื้อแผงแอร์ออกนะครับ ก็จะเห็น ตัวหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเป่าฝุ่นทำความสะอาดครับ จัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดแผงหม้อน้ำรถ Trailblazer นะครับ มีค่อนข้างอุดตันอยู่นะครับ
คอมแอร์รถเชฟ Trailblazer ช่างจัดการถอดคอมแอร์ออกมาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวถอดเปลี่ยนตัวชุดคลัตช์แอร์ใหม่ สภาพตัวคลัตช์แอร์นะคะ ไหม้แดง ช่างจัดการความถ่ายน้ำมันคอมค่ะ ไม่มีน้ำมันคอมออกมาเลย เซตอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถเชฟ Trailblazer คันนี้ค่ะ ก็จะมีตัวไดเออร์ที่จะแนะนำเปลี่ยนทุก สามหมื่น โล ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก่า นี่จะเป็นตัวใหม่ เปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมให้ใหม่ เปลี่ยนลูกยาง O-ring จุดที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่ ตัวลูกยาง O-ring รับประกันกรณีรั่วซึมให้นาน หนึ่ง ปี เปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้ หนึ่ง ชิ้นค่ะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Protect Filter สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดี ทั้งหมดนี้ก็คือชุดอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถเชฟ Trailblazer คันนี้ค่ะ เช็ครั่วคอมแอร์รถเชฟ Trailblazer หลังจากถอดชุดคลัตช์แอร์ออกถ่ายน้ำมันคอม คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ คอมแอร์รถเชฟ Trailblazer ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่เรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเติมน้ำมันคอมพร้อม ยู วี ค่ะ เชฟ Trailblazer ช่างจัดการประกอบอะไหล่แอร์ลงรถเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ก็ถอดออกมาเปลี่ยนตัวไดเออร์ให้หนึ่งลูกค่ะ พร้อมกับลูกยาง O-ring เข้าออกไดเออร์ให้สองตัว ไดเออร์ก็จะอยู่ข้างๆแผงแอร์ ช่างก็จัดการประกอบแผงแอร์ลงรถเรียบร้อย พร้อมกับเปลี่ยนลูกยาง O-ring สายเข้าออกแผงให้สองตัวค่ะ ในส่วนของคอมแอร์ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เช็ครั่วไม่รั่วจัดการเปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ให้ใหม่ พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ช่างก็จัดการประกอบลงรถเรียบร้อย ชุดฟรีปั๊มและลูกรอกของรถเชฟ Trailblazer ค่ะ หลักๆก็จะเป็นตัวฟรีปั๊มที่มีปัญหาหมุนเบา ก็คือตอนที่รถเดินเบา ฟรีปั๊มก็จะทำงานเบาๆ เวลารถวิ่ง ฟรีปั๊มก็จะแรงนะคะ ก็ทำให้ตัวใบพัดตัวเนี้ยที่ติดกับตัวฟรีปั๊มอะค่ะ ทำงานได้เบา ทำให้ตอนรถเดินเบา แอร์ไม่เย็น รถวิ่ง แอร์ถึงจะเย็น เดี๋ยวเราจะจัดการเปลี่ยนตัวฟรีปั๊มใหม่ให้ค่ะ ฟรีปั๊มใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน จี เอ็ม ค่ะ ชุดลูกรอกดันสายพาน นะคะ ตัวด้านบนก็จะเป็นตัวเก่าที่สปริงด้านในเสื่อมสภาพก็ตัว และค้างทำให้ตัวดันสายพาน ในการสายพาน ตึงสายพานยานเสื่อมสภาพดันได้ไม่ดีค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ เพราะตัวลูกรอกตัวนี้ก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ ตัวดันสายพานก็จะออโต้ตามรอบเครื่องยนต์ ตัวชุดลูกรอกดันสายพานใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน จี เอ็ม ค่ะ และชุดลูกรอกที่เหลือก็จะเป็นลูกรอกเครื่องยนต์ต่างๆค่ะ ด้านบนก็จะเป็นตัวเก่าที่ถอดออกมา ซึ่งมีปัญหาตัวลูกปืนด้านในมีเสียงดัง ด้านล่างก็จะเป็นตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน เอ ซี ก็จะเป็น อะไหล่ที่ผลิตให้กับทาง จี เอ็ม ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นชุดอะไหล่ฟรีปั๊มและตัวลูกรอกค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถได้ค่ะ
ตอนนี้ช่างจัดการประกอบ ชุดอะไหล่ที่สั่งมานะครับ ตอนนี้ประกอบ ในส่วนของ ใบพัดนะฮะสายพานนะครับตอนนี้ ฟรีปั๊มประกอบเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ ช่างเร่งมือประกอบชุดอะไหล่ ให้นะครับ รถเชฟ Trailblazer หลังเปลี่ยนพัดลมฟรีปั๊ม ตัวฟรีปั๊มมันเก่าที่เสื่อมสภาพนะครับหมุนเบา ดูดระบายความร้อนแอร์ได้ไม่ดี เช็คเจอลูกรอก เสื่อมสภาพนะครับหมุนแล้วมีเสียงดัง จัดการเปลี่ยนลูกรอก ในชุดสายพานให้ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งหมดจะมีสี่ตัว แล้วก็เปลี่ยนตัวขาดัน สายพานนะครับตอนนี้เดินเบา ความเย็นในรถได้อยู่เก้าองศา ความร้อนระบบแอร์นะตอนนี้อยู่ที่สองร้อยนะครับ นะ ตอนนี้ปิดฝากระโปรง นะครับ แต่ปิดสนิทไม่ได้นะเพราะว่ามันติดไอตัว จับวัดความร้อนระบบแอร์ แต่ค่าความร้อนระบบแอร์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ตู้หน้าตอนนี้ลงมาที่ แปดจุดเก้า นะครับค่าความร้อนก็อยู่ประมาณสองร้อยนะครับ รอบเดินเบา ตู้หลังตอนนี้ได้อยู่สิบองศานะครับ เปิดฝากระโปรงครับ มันปิดลงไม่สนิทนะเพราะว่ามันจะติดหัว จับด้านไฮ คราวนี้เราเปลี่ยนตัว หน้าคลัตช์นะฮะหน้าคลัตช์แอร์ หน้าคลัตช์แอร์ แล้วก็เปลี่ยนตัวไดเออร์นะครับเปลี่ยนตัวไดเออร์ ถ่ายน้ำมันคอมให้นะครับ เสียงฟรีปั๊มเครื่องยนต์แรงนะครับตัวนี้ หรือว่าลมตีกล้องได้เลย ของเก่านี่หมุนเบาๆนะครับ ไม่มีแรงแล้วนะครับ อันนี้เติมน้ำยาแอร์ให้ตามสเปคนะฮะ เสียงการทำงานของเครื่องยนต์ ปกติครับ ความเย็นลงมานะครับ เจ็ดจุดเก้า พัดลมระบายความร้อนของหม้อน้ำดีนะครับแผงแอร์ก็ระบายดี ส่งผลถึงอินเตอร์ด้านหน้าก็ระบายดีนะครับ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างฉีดล้างทำความสะอาดแผงด้านหน้านะครับล้างอินเตอร์ล้างด้านหน้า จะได้เสริมการระบายได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้แอร์ตัดนะฮะ คอมทำงาน แอร์เย็นตัดต่อปกติครับ ตู้หลังความเย็นลงมาถึงเก้าองศานะครับตอนนี้ รอบเดินเบา คอมแอร์ตัดต่อปกตินะครับ แอร์ตัด คอมทำงาน เสียงคอมแอร์ทำงานเงียบปกตินะครับ แอร์ตัดครับ คอมทำงานครับ ลมแรงนะครับ ถือว่าลมดูดได้ดี เรียบร้อยครับ ช่างจัดการกดเก ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้ครบเรียบร้อยทั้งสองฝา งานประกอบทำได้เรียบร้อยครับ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ วันที่สี่เดือนสิบ สองพันยี่สิบสาม รถเข้าซ่อมแอร์เปลี่ยนฟรีปั๊มนะครับ ตอนเลขไมล์หนึ่งสามหกสองหนึ่งแปด หรือ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยสิบแปด กิโลเมตรครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกติครับ เดินเบาแอร์เย็นนะครับ ตู้หน้าลงมาได้หกองศา ตู้หลังได้สิบนะครับ คอมแอร์ตัดต่อปกติ ตู้หลังตอนนี้ลงมาเก้าครับ แอร์เย็นตัดต่อปกติครับ
ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมาจากแผงหม้อน้ำแผงอินเตอร์ดำค่ะ
ชุดอะไรที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดคลัตช์แอร์นะครับ รถแสนกว่าโลนะฮะ แสนกิโลเนี่ยควรเปลี่ยน ตัวไดเออร์เนี่ยควรเปลี่ยนทุก สามหมื่น โล ตอนนี้แสนแสนกว่าโลเนาะ ก็เพิ่งได้เปลี่ยนครั้งนี้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์นะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันคอมในส่วนของฟรีปั๊มนะครับ เราใช้ใบพัดเดิมนะ เปลี่ยนเฉพาะตัวฟรีปั๊ม แล้วตัวขาลูกรอกที่เสื่อมสภาพแข็งนะครับ ไม่ยืดหยุ่นนะครับ แรงดันสายพานได้ไม่ดี นะครับ สายพานจะต้องมีการยืดหยุ่นนะครับ จะมีการเคลื่อนตัว อ่า แล้วก็มีในส่วนของ ลูกรอก ลูกรอกจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะฮะ ส่วนนี้ ในระบบก็จัดการเปลี่ยนให้หมด มันเป็นงานซ่อมที่ ต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็ต้องใช้ขั้นตอนในการถอด นะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำแอร์อย่างเดียวนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์พวกนี้นะต้องต้องให้ช่างเขาเปลี่ยน แต่บางครั้งช่างก็งานยุ่งนะครับ งานยุ่งก็อาจจะไม่ค่อยรับงานเพราะมันค่อนข้างจะต้องรื้อเยอะ แล้วมันก็จะติดสายน้ำยาแอร์ด้วย พอวันนี้เราเปลี่ยนถอดสายน้ำยาแอร์ออก มันก็ทำให้การทำงานเนี่ยสะดวกขึ้น นะครับ ก็วันนี้จัดการเปลี่ยนให้นะครับ จะได้ใช้รถกันอย่างสบายๆครับ เวลาจอดอยู่กับที่การระบายความร้อนดี ลมดูดดี เรียบร้อยนะครับ อะไหล่ชุดนี้ก็ ถือว่าเสื่อมสภาพไปตามการใช้งาน ได้รับการเปลี่ยนเรียบร้อยครับ